สามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่ง
มานี่นั่งลง นั่งลง วันนี้เหลือเวลาอีกสี่วันก่อนจะถึงคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนร้องเพลงแล้วก็วันนี้เป็นวัน run through นะคะ ซ้อมแบบว่า run through โชว์ หน้าเหมือนซิมเลย หน้าเหมือนซ้อเลย หิวข้าวอ่ะ
ลองทำแบบเขาดิ ลองทำแบบเขา
เมื่อกี้นะคะเกิดเหตุวินาศกรรมนิดหน่อย อะไรนะพี่โบ
บอกไม่อร่อยกันแต่กินหมดเลย
ใครกิน
แต่แต่พี่นายเป็นคนบอกให้กิน พรุ่งนี้ค่อยซื้อใหม่นะ บอกไม่อร่อยกันแต่กินหมดเลย
ห้าทุ่มครึ่งแล้วทุกคนซ้อมเสร็จแล้ว
จะได้นอนแล้ว
ซึ่งตอนนี้เราซ้อมเสร็จแล้ว
เธอจะไปไหน
ไปห้องเธอ เพราะนี่คืนนี้เรานอนด้วยกัน ซีวัน เก็บขยะด้วยนะเด็กๆ ถึงแล้ว เออ อะไรเนี่ย ให้มานอนแล้วก็ให้มาขนอะไรก็ไม่รู้ ไปค่ะ นับถอยหลังสามวันก่อน T-Pop Con Fest ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ถึงค่ายแล้วนะคะ เขากำลังคอมเมนต์กันอยู่ค่ะ โอเค ขอไปซ้อมก่อนนะคะ แยกย้ายกับวันนี้ โว้ว จบแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน หาอะไรกินดีกว่าหิวข้าว วันนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราสอบ run through แล้วก็ปาร์ตี้วันเกิดพี่อันคลายเครียดนิดหน่อย อธิษฐานอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐาน
ขอให้เจอแต่คนดีๆได้ปะ
โอ้ยเดี๋ยวหายหมดเลยนะสิบเอ็ดคน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหายอ่ะ คนแรก
แต่เครียดกว่าเดิมอีกวันนี้เพราะว่า เพราะว่าเราได้นั่ง talk กันเราจะไม่ได้ talk มานานมากเสียน้ำตากันตาบวมตุยตอนนี้กี่โมงแล้ว
nine twenty-two สามทุ่ม
สามทุ่มยี่สิบสองนะคะ
ฉากเรียกน้ำตา มาในตอนสุดท้าย หัวใจ มากำลังสลาย
พรุ่งนี้เรามีคอนเสิร์ตนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ต้องทำภารกิจก่อน ก็คือการหาชุดฮาโลวีน เพราะว่าสามเอ็ดเราต้องใส่ฮาโลวีนขึ้นแสดง แล้วก็มาแพลตินัมนะคะวันนี้ เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ อุ้ย เฮ้ย น่ารักว่ะ
วางตรงนี้ได้นะ อันนี้หาร วางวางนี่ เอาเออแล้วลูก อันอันอันนี้ขอบคุณนะคะ อันนี้ให้อัน
ไหนเดี๋ยวนี้ไหนเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ตัดออกตัดออก
ยังไม่ได้ชุดเลยค่ะ ดู
จริงยังไม่ได้ชุดเลย
เฮ้ย จัดไป สักดอก อย่า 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 เฮ้ย
อย่าอย่าหันข้างนะคะ
ถือถือถือ จะเอายังไง
จะตามกันไหม จะไปฟังหรือเปล่าอันปอ
วันนี้มีแค่ร้านนี้อะค่ะ นอกนั้นก็เป็นขายของค่ะ
เฮ้ยอย่าล้าง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้มาแล้ว
เราจะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวซ้อมนะคะ
หนูคอ
แล้วเดี๋ยวก็จะมานั่งเล่นกัน
everyone เราจะบอกว่าเราเอาของมาเก็บโรงแรมแล้ว แล้วเราก็หาศูนย์สิริกิติ์ไม่เจอตอนนี้ ว้าวเขาเดินลงไปแล้ว เดินลงไปเร็ว เร็ว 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 ถึงแล้วทุกคน ตัน
เฮ้ยดู เป็นไง
ไม่คิดอะไรอยากจ้องตากันก็เหมือนวัน Oh, look at the stage. Wow. Wow. เขาเริ่ม blocking กันแล้วทุกคน
อยู่ประมาณ หนึ่งสองสาม BowImm center เดี่ยวอีกทีหนึ่งค่ะ ห้าหก center BowImm ปุ้งหกเจ็ดแปดปุ้งตืดตืดตืดปุ้งสวย โอเค จบพอค่ะ โอเค กลับมากันตรงนี้
เอ้ย เอ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ย เฮ้ย เอ้ย อะไรวะ
ถ้าถ้าเฉียวจมูกนะคะต้องเป็นมุม
อ๋อ
สี่สิบห้าองศา
อ๋อต้องเป็นมุมสี่สิบห้าองศา
ถ้าน้อยหรือมากกว่านั้นจะไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่ผิดท่า
ผิด
อ่ะยังไงนะ ยังไงนะ
อายจังเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ วันนี้ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามาก เพราะว่าเราต้องแต่งหน้าตอนเช้านะคะ
ไม่ดีเราเป็นแฟนกัน นางเขียดาว
นางเฉียดาว
สงสัยจะสะดุ้งตื่นตอน shutdown แน่เลยว่ะ
คือเรานอนห้องห้องข้างเคนนี่ทุกคนเราแบบ แล้ว
แล้วเราซ้อมโชว์ค่ะ
แล้วเราซ้อมโชว์หนักไปหน่อย เคนนี่กระหน่ำโทรมาหาเราว่าปิดเสียงหน่อยได้ไหมครับ
มันไม่ซึ้งเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ เราสายซึ้งเหรอ
ฝากถึงตัวเองในวันพรุ่งนี้นะคะว่า ร้องถูกคีย์แล้วนะ
ก็คือแบบว่าความรู้สึกที่ได้ขึ้น T-Pop Fest นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราอะ ไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลย ก็คือแบบมันเกินคาดมากๆ เราแบบภูมิใจมากๆที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะใน T-Pop Fest
อยากจะบอกตัวเองในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่แสดงวันพรุ่งนี้ก็อยากจะบอกว่า เก่งมาก ไม่ว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะออกเป็นยังไงจะแสดงผิดไหมแต่ว่า อยากจะบอกตัวเองว่า มัน unexpected มากที่ได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ต ใน ซึ่งเป็นที่น่าภูมิใจมาก เราเพิ่งเดบิวต์มาได้ สองเดือน เราก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ขนาดนี้ที่ไม่เคยคิดว่า จะได้เราก็อายุแค่สิบหกเอง เก่งมากๆเลยนะเอม เก่งแล้วไม่ว่าพรุ่งนี้มันจะดีหรือว่ามันจะเป็นยังไงอะ ภูมิใจตัวเองนะอิม เก่งมาก เฮ้ย ขอเสียงตบมือด้วย
ขอคนไม่เล่น ขอคนไม่เล่น Good morning ค่ะทุกคน เมื่อกี้เราตื่นไปแล้ว แต่ว่าเรากำลังจะนอนต่อนะคะ เพราะว่าเราตื่นไปกินข้าวมาแล้ว เรากำลังรอคิวแต่งหน้าขอนอนก่อน เย้ ขอนอนก่อนนะ เดี๋ยวไปแต่งหน้า หลังจากทุกคนแต่งกันเสร็จแล้วก็ถึงคิวของอิม ขึ้นคนแรกแต่งคนสุดท้าย หน้าก็จะเต็มที่สุด Oh my god
อยู่บนเวก็ต้องเห็น
เสร็จแล้ว
ยังโรคอยู่
อ๋อยังยัง
ยังโลกยังอีกนิดนึง อีกนิดนึง
สวยแล้ว ไม่เป็นศพแล้ว คนละคนเลย ก่อนแต่งหน้ากำลังแต่งหน้า
ยอ
อย่า เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดเฮ้ยถึงเวลาแล้วอีกไม่ถึง
พอถึงกูกล้าขึ้นแน่ๆ
สองชั่วโมง ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
ตอนนี้สามสองสามสามแหละประมาณนั้น
อีกประมาณชั่วโมงนิดๆแล้วก็ จะแสดงแล้วนะคะ ขอให้พวกเราโชคดี ขอให้พวกเราโชคดี โชคดี
ขอให้ขอให้ไม่มีอะไรผิดพลาด
ขอให้ไม่มีอะไรผิดพลาดสาธุ ถึงแล้ววัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่นตื่นเต้นไหมวัยรุ่น ตื่นเต้นเหมือนกัน
เข้ามาในงานแล้วเอ้ยเดี๋ยวชวนมานี่ พวกเราอยู่นี่
พวกเรา บอยค่ะ เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นนะที่อยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้ to the end คุณก็อยากรู้แต่ฉันเป็นคนไม่ยากคุณก็น่าจะเป็นคนดีคนนี้นะจ๊ะรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่า เรื่องมันแฮปปี้ก็เด็ดยากเฟซมันลบลายเรื่องคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงความคิดถึงฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงนั้นจะไปหาแน่เธอที่ที่ไหนจะเปิดสรินไปหาเธอแน่ ฉันเอาไว้ ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล แต่วันนี้ ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ จากในปาฏิหาริย์วันหนึ่งจะมาได้ไหม มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ไหน รู้หรือเมื่อไร ก็ มีเธอ ช่วยดูแลกันนะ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  ขอบคุณทุกคนนะคะที่มา ดูพวกเราแล้วก็ได้มาเจอกันในวันนี้นะคะต้องบอกว่า มันเกินคาดมากๆ แล้วมันก็ตื้นตันมากๆที่ได้เห็นทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ รักทุกคนเลยรักทุกคนที่สุดเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน จบแล้ว เสร็จแล้วแรกของพวกเรานะคะ ไหน ภูมิใจมากเลยภูมิใจ อ่ารักคุณ
หลานเป็นศิลปินแล้วนะเจ็ดเบล
สวัสดีครับ ต้องลงนะ
ต้องลง เอาไปตัดเป็นบล็อกลง
โอเค
โอเค
เก่งมากค่ะ
ขอบคุณ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยสวัสดีครับ
พี่ก๊อฟเร็วพี่ก๊อฟเร็วพี่ก๊อฟ
เพลงสัญญาณเพลงเพลงซิงเกิลสองซิงเกิลสอง ความดี
ถึงเวลาสนุกแล้ว ไปเล่นได้แล้ว ไปเที่ยวได้แล้ว ไปเปลี่ยนชุดก่อน